สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ ผมได้โทรไปตามแนวทางตัวเลขของ ปู่วัดดงนาเพลินนะครับ หลังจากงวดที่แล้ว เข้า ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ ศูนย์หก เต็มๆเลยนะครับ แบบว่าไม่ต้องกลับเลยนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
กราบนมัสการค่ะยาคู
ครับผมครับผม
ได้ตัวใดคะ
อันได้หนึ่งสี่ศูนย์กับสิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อนค่ะยาคู
เออ
ตัวตัวใดก่อนค่ะยาคู
หนึ่งสี่ศูนย์กับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดบอกคะ
ครับผม
สิบเอ็ด
เออ
อันนี้อันนี้เป็นอันความฝันของยาคูบอกคะ
แมนแมนแมน
โอ้ ค่ะ
ฝันมาก็เจ้ามาหลายหลายเมื่อคืนก็เจ้ามากราบอีก
อืม
กราบแล้วเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นอยากกินเหล้าสี่สิบให้กินใส่แก้วเครื่องแก้ว
ค่ะ
แล้วก็อันลาบงัวว่าซั่นเพิ่นว่าเขาเจ้ามาหลายเมื่อคืนนี่ฝัน
อืมค่ะ
อืม ฝันว่าฝันว่าที่หลังเขาเจ้ามาเหรียญน้ำลายเมื่อคืนนี่เต็มวัดเลย
ค่ะ
ตุ้มผู้เฒ่าผู้หยังมาเขามากราบอาจารย์ครับปู่ฤาษีบุญมีว่าซั่น เพิ่นก็เลย
โอ้จ้า
อืมมันก็เลยอัน นั่น อืม
ค่ะ
กินลาบเนื้อกับเหล้าสี่สิบว่าซั่นแต่เพิ่นเตียวโอ้แต่แต่เตียวมาตัวนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะยาคูก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งบอกค่ะยาคู
แมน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 
โอ้ค่ะ
เออ
อันคือได้ยินว่าเพิ่นเห็นอันตัวเลขอยู่อันปู่ฤาษีตัวใด ยาคูเห็นบ่
เขาเจ้าก็เบิ่งปู่ฤาษีแหละเดี๋ยวนี้ก็ได้
กันนั่นล่ะอันยายาคูเห็นอยู่ปู่ฤาษีเป็นตัวใดคะ
เออเห็นอยู่ปู่ฤาษีตัวไหน เห็นทีหนึ่งว่าท่าน
โอ้สี่หนึ่ง เออค่ะก็ก็เป็นตัวเดียวกันกับของยาคูตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะสี่หนึ่ง
เออ
ค่ะ
แมน
ค่ะ
อืม
หนึ่ง
เอาแต่ตอนนี้ก่อนเนาะ
ก็เป็น ยาคูยาคูเป็นหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเนาะค่ะยาคูเนาะ
แมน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 ความฝันก็คือว่าสู่ฟังกันละ
เออจ้าจ้า
เออเออ
ค่ะค่ะยาคูค่ะเอาเอาบ่เอาเอาเอาไม่ดูความฝันอ่ะจำไม่ได้ที่ที่ไปเว้าสู่เอฟซีฟัง
ฝันว่าซุ่มซุ่มบุตรฝันว่าซุ่มบุตรเฒ่าซุ่มเก่าละมาหลายหลาย
สุดเก่าคือสุดที่เพิ่นมาบอกงวดมื้อนึงหันบอกค่ะยาคู
แมนแมนก็เจ้าของมากราบมาติ่มหนึ่งเดินเดินพุทธอันแปลนเบิด
ค่ะ
มานี่แปลนแปลนเบิดเดินพุทธอันนั้นก็เจ้ามา มา มากราบก็เจ้ามากราบอาจารย์หลังมากราบปู่ฤาษี
ค่ะ
มานี่เพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นได้บอกว่าเนี่ยอยากกินลาบงัวเลขมันถึงแล้วอยากกินลาบงัวกับเราสี่สิบนั่น ถ้าเราสี่สิบมันไอ้เทได้แก้วครึ่งแก้วเพิ่นว่า
อืม ค่ะยะครู่
เออเทได้แก้วไอ้เทได้แก้วครึ่งแก้วหาเป็นผ้าเขาไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
อืม
จ้ะจ้ะ
ทุ่มทุ่มทุ่มเพิ่นว่า
โอ้ค่ะค่ะยะครู่
ให้เจ้ามาหลายมันขึ้นแก้วบึ้มบึ้มเด้อ
โอ้ค่ะค่ะยะครู่ค่ะเอาเอาเอายะครู่กะสิฟ้าวเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีคนมาวัดเนาะค่ะ
เออ ครับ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 มาหลาย
ค่ะค่ะยะครู่ค่ะกับการนมัสการค่ะยะครู่
สาธุสาธ
ค่ะสาธุค่ะ
ุ
ค่ะ